สวัสดีครับ วันนี้ เรามาศึกษาทบทวนเกี่ยวกับ ภูมิศาสตร์นะฮะภูมิศาสตร์โลกของเรานะครับ อันนี้ก่อนอื่นนักเรียนต้องมาทำความรู้จักว่า โลกของเราเนี่ย แบ่งออกเป็น7ทวีปได้อย่างไรครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ของโลกของเรามีความกว้างใหญ่ไพศาลมาก ดังนั้นการศึกษาภาพรวมของโลกเนี่ย ให้เข้าใจอย่างชัดเจนเนี่ย ส่วนมากเขาก็แบ่งออกเป็น ส่วนที่เป็นพื้นน้ำและพื้นดินฮะ ส่วนที่เป็นพื้นน้ำก็คือมหาสมุทรต่างๆส่วนที่เป็นพื้นดินก็คือเกี่ยวกับทวีปต่างๆที่เราจะมาเรียนรู้กันนะฮะ นักเรียนมองในภาพนะครับ ครับนักเรียนมาดูในภาพแผนที่นะฮะแผนที่ที่ซูมให้ดูนะฮะ โลกเราเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด7ทวีปนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นแผ่นดินฮะ เพราะว่านักภูมิศาสตร์ก็ล่องเรือมาเจอก็ตั้งชื่อเป็นทวีปนั้นทวีปนี้นะฮะ ก็ แบ่งออกเป็น7ทวีป คราวนี้มาเรียงลำดับไว้แล้วให้นะฮะคือทวีปที่ใหญ่ที่สุดนักเรียนจะเห็นว่าตามที่ชี้ให้เนี่ยจะเห็นว่าเอเชียเนี่ย เป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะฮะเนี่ยนักเรียนต้องจำนะฮะ รองลงมาคือแอฟริกา แอฟริกา นะ อันดับ1เอเชียอันดับ2แอฟริกาอันดับ3อเมริกาเหนือครับ อันดับ4อเมริกาใต้นะนักเรียนก็จำง่ายๆ A F N S ต่อไปฮะ แอนตาร์กติกาฮะ แอนตาร์กติกา A F N S N U O นะฮะA F N S N U ก็ U O คือยุโรปนะฮะยุโรป ยุโรปนะฮะ ต่อมาออสตรงนี้ฮะคือออสเตรเลียนักเรียนจำง่ายๆคือ A F N S N U O ต้องหาวิธีการจำนะครับ อันนี้เรียงเนื้อที่จากทวีปที่ใหญ่สุดมหาเล็กสุดให้แล้ว อันนี้เรียนมาดูส่วนที่เป็นมหาสมุทรนะครับ ส่วนที่เป็นมหาสมุทรนักเรียนจะเห็นว่ามีมหาสมุทรแปซิฟิกนะ ข้างบนฮะ เนี่ยมหาสมุทรแปซิฟิกก็คือเป็นมหาสมุทรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยฮะ คือคิดเป็นเนื้อที่ประมาณ เศษ1/2ของพื้นที่ทั้งหมดของโลกเลย แปซิฟิกนะฮะรองลงมาคือแอตแลนติกครับเนี่ยแอตแลนติก นักเรียนจะเห็นแอตแลนติกนี่คือเป็น มหาสมุทรที่ใช้ในการเดินเรือมากที่สุดเพราะว่ามีความยาวปกคลุมพื้นที่ จากขั้วโลกเหนือนะครับ จากขั้วโลกเหนือลงมาทางใต้นะฮะ ต่อมามหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทรอินเดียตามที่ชี้ให้ดูนะฮะ มหาสมุทรอินเดียเนี่ยก็เป็นมหาสมุทรที่ตั้งอยู่ในเขตละติจูดต่ำก็คือในเขตร้อนเกือบทั้งหมดนะฮะ ต่อมามหาสมุทรแอนตาร์กติกาแอนตาร์กติกฮะ สั้นๆแอนตาร์กติกนั่นแหละ อันนี้อยู่เป็นมหาสมุทรที่ตั้งอยู่บริเวณขั้วโลกใต้นะฮะ ส่วนผิวส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำแข็งฮะเดี๋ยวเรามาเรียนรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ส่วนมากก็เป็นน้ำแข็งนะฮะภาวะโลกร้อนปัจจุบัน แล้วก็ จึงมีความสำคัญในการเดินเรือน้อยมากนะฮะอันนี้ฮะเพราะเป็นน้ำแข็งแต่ปัจจุบันมีมนุษย์เข้าไปอยู่แล้วฮะ ไปค้นคว้าที่จะไปอาศัยอยู่ตรงนี้นะฮะ ต่อมาครับมหาสมุทรอาร์กติกเป็นมหาสมุทรที่เล็กที่สุดนะฮะ เล็กที่สุดนะฮะ เพราะว่า อยู่ทางขั้วโลกเหนือเลยฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกทีนึงเนี่ยขั้วโลกเหนือเพราะนักเรียนก็จำครับ วันนี้เอาแค่ง่ายๆก่อนนักเรียนลองมาทำแบบฝึกหัดนะครับว่า ทวีปมีทั้งหมดกี่ทวีปนะฮะแล้วก็ให้นักเรียนเรียงลำดับนะครับเรียงลำดับว่าเช่น44 ล้านตารางกิโลเมตรคือทวีปอะไร 30ทวีปอะไร24 ล้านตารางกิโลเมตรให้นักเรียนเรียงลงมาครับA F N S N U O นะฮะ แล้วก็ให้เรียนเติม แล้วเขียนลงมาในนี้นะฮะให้เรียนเรียงลำดับให้ได้ก่อนทั้งหมด มีทั้งหมด7ทวีปนะฮะ